พี่พี่คนนั้นชื่ออะไรเนอะไข่มุกไข่มุกคนนั้นชื่ออะไรต้นกล้า
โอ้เมื่อไหร่จะไป
สถานีที่ เจ็ด ระบบป่าชายเลนบำบัดน้ำเสียสายการทำงานร่วมกันของดิน น้ำ และพืช น้ำทะเล ผันแปรตามความเข้มข้น หรือความสกปรกจึงปล่อยลงสู่ทะเล พร้อมกับน้ำทะเลในช่วงน้ำลงของน้ำเสีย การเจริญเติบโตได้ พืชที่ใช้ในระบบบำบัดหญ้าโกรสแกรสหญ้าแฝกอินโดพืชแต่ละแปลงจะทำการขังน้ำเสียไว้ ห้า วัน ประโยชน์ได้ เช่น ทำเครื่องจักสาน
แต่แตกต่างกันเพียงระบบการขังน้ำเสียในแปลง
หนึ่งพัน มีท่อระบายน้ำชะขยะออกจากน้ำชะขยะ กล่องคอนกรีตนี้สามารถใช้กำจัดพวก อี เอ็ม และไม่ต้องเป่าลม หรือจับกองปุ๋ยรองพื้นกล่องคอนกรีตด้วยทรายละเอียดหนา